สวัสดีครับเพื่อนๆเจอกับโจยแล้วครับผมที่ครัวง่ายๆของนายต้มโจ๊กนะครับวันนี้เป็นเมนูง่ายๆเลยเป็นไข่เจียวกากหมูพริกสดนะครับ ก็หลักๆเลยไข่2ฟองนะครับส่วนผสม อันนี้มันติดหนังหรือใช้3ชั้นก็ได้ครับเลาะเอาเนื้อออกนะครับโจ๊กก็ใช้3ชั้นเหมือนกันแล้วก็เลาะเอาเนื้อออกเดี๋ยวเราเอาไปเจียวให้ มันกรอบสักนิดนึงก่อน เราใช้น้ำมันมันมาเจียวนะครับ หอมแดงซอยนะครับผม อันนี้พระเอกเลยพริกสดนะครับพริกจินดาแดงหรือเพื่อนๆจะใช้พริกขี้หนูสวนก็ได้นะครับ พริกไทยป่นครับผม น้ำปลาต้องใช้เมกะเชฟมันจะเค็มน้อยหน่อยแล้วก็ออกหวานนิดนึงครับ อันนี้น้ำมันหอยนะครับเล็กน้อย โอเคเดี๋ยวเราตีไข่กันก่อนเลยอันดับแรก ครับผมก็เริ่มจาก น้ำปลานะครับ ถ้าเพื่อนๆใช้น้ำปลา ยี่ห้ออื่นๆเนี่ยลดปริมาณลงนิดนึงเพราะว่ามันจะค่อนข้างเค็มนะครับ น้ำมันหอยนะครับ แล้วก็พริกไทยป่น คือไข่เจียวเนี่ย2ฟองนี้กำลังดีนะครับเพื่อนๆคือไม่ใหญ่เกินไม่เล็กเกิน ถ้าเพื่อนๆใช้ไข่ไก่ไม่ต้องเติมน้ำเพิ่มนะครับเพราะว่าไข่ไก่ค่อนข้างเหลวอยู่แล้วแต่ถ้าเป็นไข่เป็ดเนี่ย น่าจะต้องหยอดน้ำเพิ่มนิดนึงเพราะมันค่อนข้างจะหนืดไปนะครับ โอเค เสร็จแล้วก็ พริกครับตามด้วยหอมแดงนะครับ เมนูง่ายๆเลยครับ เสร็จแล้วเรียบร้อยเดี๋ยวเราไปเจอที่กระทะเลยครับเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องเจียวหมูก่อนนิดนึง ตอนนี้พร้อมแล้วนะครับเพื่อนๆก็ใส่ มันหมูของเราลงไปเลย ขอโทษมันกระเด็น เสร็จแล้วก็เราจะใส่น้ำมันนะครับที่เราใช้ทอดนะครับลงไปเป็นเชื้อนิดหน่อยนะครับ เพื่อให้เร่งให้เจ้ามันหมูมันออกมาจากมันหมูเรานะครับ นี่ครับใช้ไฟอ่อนๆนะครับ โอเคตรงนี้ต้องรอนะครับเดี๋ยวเรามาดูตอนที่ มันน้ำมันมันออกมาเรียบร้อยแล้วพร้อมที่เราจะเจียวไข่กันแล้วกันครับ ตอนนี้โจ๊กเจียวจน มันหมู3ชั้นเราเนี่ยค่อนข้างเหลืองเกรียมแล้วนะครับเพื่อนๆก็เดี๋ยวเราจะ ตักไอ้เจ้ากากหมูเราเนี่ย ใส่ลงไปในไข่ที่เราตีเอาไว้นะครับ น้ำมันค่อนข้างเยอะเลยเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องตักออกนะครับ นี่นะครับ ใส่ลงไปเลย นี่นะครับเพื่อนๆโอเคเดี๋ยวเราเอาน้ำมันออกเล็กน้อยนะครับเพราะว่ามันเยอะเกิน เสร็จแล้วก็ใส่ไข่ลงมาเจียวเลยครับ อุ้ย กากหมูค่อนข้างเยอะนะครับเพื่อนๆมันจะเป็นแผ่นค่อนข้างยากฉะนั้นเพื่อนๆต้องค่อยๆเกลี่ย เดี๋ยวเราจะต้องกลับแล้วนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเหลืองเกินนี่ ตอนนี้หอมฟุ้งมากครับ โอเคครับอีกด้านเริ่มเหลืองแล้วนะครับเราก็กลับมาอีกทีนึงนี่นะครับ เสร็จแล้วก็ตักใส่จานครับผม เดี๋ยวจะไปตักใส่จานแล้วเดี๋ยวไปเจอที่จานครับเพื่อนๆเพราะว่า กล้องมีตัวเดียวขยับไม่ได้ เรียบร้อยแล้วครับเพื่อนๆเป็นไงครับผม ไข่เจียวกากหมูเน้นๆกากหมูเลยนะครับ ก็ ชิม <laughs> เอาง่ายๆคืออ้วนนะครับ มันมีพริกด้วยนะครับเพื่อนๆลองทำทานดูนะครับส่วนผสมเดี๋ยวโจ๊กเขียนให้ที่ใต้คลิปนะครับถือว่าเป็นไข่เจียวทางเลือกแล้วกัน วันนี้ขอบคุณมากครับผมแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ช่องโจ๊กด้วยนะครับ จะได้มีวิธีการทำอาหารง่ายๆแบบนี้มาแบ่งปันเพื่อนๆบ่อยๆครับผม สำหรับวันนี้โจ๊กต้องไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับ